ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆใน channel natcha แปดสิบหก tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ วันนี้เรามาทำ topic หัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณและอยากจะบอกหรืออยากจะชี้นำอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนับจากนี้ไปสองเดือนนะคะจากที่คุณเปิดดูคลิปนะ นับไปเลยนะคะสองเดือนว่าดวงของคุณจะเกิดอะไรขึ้นและดวงของคุณจะเป็นอย่างไร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ วันนี้มีให้เลือกแค่สองกองและมีสัญลักษณ์ของแหวนนะคะ เป็นแหวนลูกแก้วสีขาวและเป็นแหวนลูกแก้ว หินนะคะ อ่าโอปอเหรอ สีชมพูนะคะ คุณชอบพลังงานกองไพ่ชุดไหนหรือพลังงานของแหวนวงไหน คุณเลือกในสิ่งที่คุณสะดุดใจและที่คุณชอบในสีสันก็ได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้กับตัวเองนะคะว่า ในดวงของคุณช่วงนี้เขามันจะเป็นอย่างไร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณโฟกัสต่อสิ่งใด โอเค ไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันว่าคุณเลือกกองไหนนะ หนึ่ง สอง นะคะ โอเค แม่หมอก็เลือกในใจเหมือนกันเนาะ อืม โอเค เลือกหนึ่งกองเหมือนกันในใจ โอเค ไปดูกันค่ะ โอเค ขอบคุณการกดไลค์ การกดติดตาม คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารัก และพี่ๆเพื่อนๆที่ทำ time stamp และอยู่กำลังใจให้กันและกันด้วยดีเสมอมา ก่อนอื่นเราไปดูกันเลยค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะ สิบใบ ขอการเปิดเผยให้กับคุณนะคะ ผู้ที่เลือกกองไพ่ชุดที่หนึ่งแหวนสีขาว นะคะ อืม หินสีขาวนะ ขอดูหน่อย อืม Ten of Wands เหมือนคุณเจอเรื่องราวที่แบบหักหลัง โดนทำร้าย เหมือนคุณซื่อสัตย์ เหมือนคุณทำดี เหมือนคุณพยายามที่จะแบบให้อภัยกับคนคนนี้ หรือสิ่งที่คุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือความรัก เหมือนคุณ เหมือนคุณเจอคนที่คอยทิ่มแทงและหักหลังคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเหมือนคุณแบบว่าโดดเดี่ยวในโลกใบนี้ แล้วคุณก็แบกรับความรู้สึกเนี้ยมาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร จริงๆแล้วคุณอะเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก สิ่ง สิ่งพวกนี้ค่ะ มันกำลังจะหลุดออกจากชีวิตคุณไป คุณกำลังจะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี และพบเจอกับคนรักที่ดี ถ้าคุณเจอเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนหรือคนรอบข้างที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักเนาะ คุณก็จะได้พบเจอกับคนใหม่กัลยาณมิตรที่ดีคนใหม่ หรือคนเก่าๆ ที่เขาเคยแบบว่ามองคุณไม่ดีจะกลับมาดีกับคุณ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอแต่แบบเนี้ย เจอแต่คนแบบว่าเหมือนคุณดีกับเขา คุณแบกรับความรู้สึกนี้มาเพียงพอแล้วอะ นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้พบเจอกับคนรัก หรือคนที่ดีกับคุณจริงๆ ไม่ใช่เจอการแบบว่า หักหลัง ฉะนั้นก่อนที่คุณจะเจอในเรื่องราวพวกนี้คุณต้องปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองคือคุณต้องแบบว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไปพบเจอคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก เหมือน เหมือนคุณเหมือนคนเก่าๆอ่ะ คุณพยายามที่จะทำดีให้เขาเห็น จริงๆคุณก็เป็นคนที่ทำก็ทำดีอยู่แล้ว แต่คุณพยายามที่จะทำหรือทำดีอยู่แล้วอ่ะ เพื่อจะพิสูจน์ ณ ตอนนี้มันไม่มีผล ฉะนั้นคนที่เขาไม่ศีลเสมอกับคุณ คุณต้องปลดปล่อยเขาออกไปและปลดปล่อยตัวเองออกจากพลังงานตรงนี้ซะนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ คนรักใหม่ อะไรใหม่ๆ สิ่งที่มันกลวง สิ่งที่มันรวง มันจะถูกเปิดสว่างขึ้น เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดนี้นะคะ คุณไม่ต้องเสียดายว่าเพื่อนน่ะที่เคยคบกันมานาน หรือคนที่รู้จักกันมานาน หรือคนรอบข้างชีวิตครอบครัว อะไรเงี้ย หรือคนรัก คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณคุณดีกับเขาแค่ไหน คุณให้โอกาสพวกเขาแค่ไหน ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำได้คือ มันเป็นการปลดปล่อยตัวคุณออกจากชีวิตพวกนี้ซะ แล้วคุณต้องเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณในผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ อ่า ขอดูอีกค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ คุณเป็นคนที่มีความเมตตา คุณเป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่น และสิ่งที่จะหนุนนำคุณคือให้คุณไปทำบุญ ไปทำทานนะคะ ไปการไปช่วยเหลือให้อาหาร สุนัขหรือไปช่วยเหลือคนแบบว่า อ่า ยากจนหรือให้แบบว่าเป็นการทำทานนะคะ เป็นการแบบว่าแบ่งเงินอะ ไปซื้ออาหารให้กับคนที่แบบว่าไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กไปเลี้ยงอาหารคนแก่หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือคุณมองเขารู้สึกว่าเขาเหมือนจะ อ่าไม่มีเงินซื้ออาหารไม่มีเงินซื้อข้าวของอะไรอย่างเงี้ยคุณทำตรงนั้นก็ได้จะส่งเสริมดวงคุณนะคะให้คุณหลุดพ้นและพบเจอสิ่งที่ดีกว่าในเร็วๆวันนี้นะอืม โอเค แล้วคุณจะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณด้วย แต่ว่าคุณจะปรับตัวเองได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วอ่ะคนเก่าๆอ่ะที่เคยมองคุณแบบนั้นอ่ะเขาจะกลับมาดีกับคุณ แต่วันนั้นอ่ะคุณหลุดพ้นได้แล้ว คุณไม่ได้โฟกัสแล้วอ่ะว่าว่าพวกเขาอ่ะจะกลับมาดีหรือไม่ดีอ่ะคุณจะหลุดพ้นจากตรงจุดจุดนี้และคุณชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณ เนี่ยบางทีคุณอยู่กับความรักที่มันเป็นรักที่แบบว่าลวงหรือเป็นบ่วงเป็นห่วงทั้งความสัมพันธ์ในเรื่องของความกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะถูกปลดปล่อยมันออกมา หรือถ้าเป็นความรักที่คุณกำลังเจอความรักที่ผิดศีลหรือคนที่มีเจ้าของแล้วมาคบคุณมารู้จักคุณ คุณต้องรู้ คุณต้องรู้จักหัดปฏิเสธกับความรักแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอกับความรักหรือคนที่เข้ามาเหมือนคุณจะเจอการทดสอบว่า คนที่คุณคบอยู่หรือคนอนาคตที่จะเข้ามาถ้าคนใดถ้าการเข้ามาของเขาอ่ะคุณดูแล้วอ่ะเขามีเจ้าของแล้วคุณต้องหัดปฏิเสธและไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วคุณจะพบเจอรักแท้คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ อ่าเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดแล้วมาพบเจอกันนะคะไม่ใช่คนบ้านเดียวกันอ่ะเป็นคนที่อยู่คนละที่คนละทางอาจจะมาเจอกันนะคนคนนี้จะมี passion แล้วก็มี ความหวังมีความฝันมีจินตนาการไปพร้อมๆกันกับคุณนี่แหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณกับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะฉะนั้น สิ่งที่จะเสริมดวงคุณได้หรือส่งเสริมคุณน่ะให้คุณไปทำทานอย่างที่แม่หมอบอกนะคะแล้วก็อันไหนที่มันหนักหรืออะไรที่มัน คุณทำดีมาทั้งหมดแล้วอะฉะนั้นคุณไม่ต้องกล่าวโทษตัวเองคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกไปให้คุณแบบว่ารับพลังงานใหม่รับสิ่งใหม่สิ่งใดที่คุณพยายามทำมาทั้งหมดแล้วแต่คุณก็ยังโดนซ้ำๆแสดงว่าคนคนนี้หรือเพื่อนหรือคนที่ทรยศหักหลังคุณน่ะ มันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นในในเวลาขณะนี้สิ่งที่ทำได้คือการปลดปล่อยพวกเขาออกไปจากชีวิตหรือคนออกมาจากชีวิตพวกเขาให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ไปทำบุญไปทำทานหรืออภัยทานให้กับเขาซะนะคะอโหสิกรรมให้กับพวกเขาและปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณน่ะ ในวันนั้นน่ะเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าในความดีของคุณและที่สำคัญเมื่อคุณทำสิ่งที่แม่หมอพูดไปคุณก็จะได้พบเจอกับเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรดีกัลยาณมิตรที่ดีและก็พบกับคนรักที่ศีลเสมอกันหรือคนที่ดีกับคุณและก็รักคุณจริงๆโดยที่จะไม่หักหลังและทำร้ายคุณอีกต่อไปนะคะโอเคทีนี้มาดูดวงของคุณเนาะแม่หมอขอเก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกคุณก่อน อ่ะขอดูดวงให้กับคุณนะคะว่า แล้วดวงของคุณนับจากนี้จะเป็นอย่างไรนะ ขอเปิดดวงของคุณแล้วกันนะคะผู้ที่มาเลือกกองที่หนึ่งเหมือนดูดวงส่วนตัวเลยนะเนี่ยโอเคค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะขอว่านับจากนี้ไปดวงของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร โอเคคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือคุณต้องมองถึงเป้าหมายชีวิตของคุณว่าเป้าหมายของคุณจริงๆคุณคืออะไรคุณต้องการรักที่ดีรัก คนรักที่จริงจังคนรักที่จริงใจคุณก็ต้องหัดปฏิเสธความรักที่เป็นรักสามเศร้าหรือคนที่คุณทำดี กับเขาแล้วเขาหักหลังคุณเหมือนคุณทำดีไม่ถูกจุดเนี่ยคุณต้องเดินออกมานะคะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือ ในดวงของคุณข้างหน้าเนี้ย อ่ะให้หมอขอเปิดครบกันหมดก่อนแล้วกัน โอ้โหคุณจะได้รับโอกาสการเฉลิมฉลองกับคนรักใหม่ คุณจะมีความมั่นคงทางด้านของการเงินและการงานนะคะ คุณให้คุณโฟกัสในเรื่องนี้ ให้คุณคิดถึงเรื่องนี้ ถ้าคุณมีเป้าหมาย คุณต้องการความสำเร็จ คุณจะต้องเดินออกมาจากสิ่งที่ มันโคดมันมันคล้องจองกับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณน่ะ คุณต้องเดินออกมาจากเรื่องราวที่ไม่โอเค แล้วมองถึงเป้าหมายของชีวิตของตัวเอง แล้วคุณจะได้รับโอกาส ใหม่ๆเกิดขึ้น และก็ได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ Two of Cups มาขนาบข้างกับเจ้าชะตา ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ถ้าผู้ใดกำลังหามองหางานใหม่ มองหาสิ่งใหม่ ก็จะรับโอกาสนั้น ถ้าคนที่ทำงานอยู่แล้ว แล้วคุณโฟกัสในเรื่องงานของคุณ ความสำเร็จของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะคะ แล้วก็คนรักที่จะเข้ามาหาคุณ คุณจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นทั้งเพื่อนเก่า เป็นคนรู้จักเก่าๆ หรือเป็น soulmate ที่เคยพบเจอกันมาในอดีตชาติกลับมามามาหาคุณ กลับมาเจอกันกับคุณนะคะ ในสองเดือนนี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้เขา คุณไว้วางใจเขาได้ คุณรู้สึกอบอุ่น และคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมี passion กับคุณมากๆ อยากจะคบหาดูใจคุณแบบจริงจัง แล้วคุณจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมากๆนะคะ เหมือนงานคุณก็เลิศ ชีวิตคุณก็ปัง ความรักความฝันคุณก็มี แต่แต่สิ่งใดที่คุณแบกรับความรับผิดชอบหรือความหนักเหนื่อยมาในอดีต ขอให้คุณสละทิ้งมันไป เหมือนคุณทำดีกับคนไม่ถูกจุดอะ คุณต้องปลดปล่อยตรงนั้นออกไปจากชีวิตของคุณและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดวงของคุณกำลังไปได้ดี ขอให้คุณโฟกัสให้ถูกที่ โฟกัสให้ถูกจุดนะคะไม่ว่าคุณสิ่งที่คุณคาดหวังอยากได้รถอยากได้ตำแหน่งหรืออยากได้ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตอะหรือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตคุณกำลังจะได้รับโอกาสนั้นเร็วๆนี้นะคะ และก็ได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ หรือคนรัก คนรักเก่าที่หายไปนานอาจจะกลับมาหาคุณนะคะ หรือได้พบเจอหรือบางท่านก็เป็นการเป็นรักครั้งใหม่ แต่เป็นเหมือนแต่มันมีความรู้สึกผูกพันเหมือนเคยรู้จักกันมานาน แล้วคุณจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในสายตาคุณจะรู้คนจะแบบว่าเหมือนคุณจะเป็นแบบป๊อปอะแบบว่าจะมีคนเข้าหาจะมีคนแบบสนใจในตัวคุณ แล้วทีนี้คุณจะมีความสุขกับตัวเองที่คุณได้เลือกเดินทางเดินชีวิตใหม่และก้าวออกมาจากความเจ็บปวดหรือความเสียใจ ฉะนั้นคุณต้องละทิ้งเรื่องเก่าๆในอดีตของคุณ และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณกำลังจะมีความสุขในเร็วๆวันนี้ จะมีความรักที่ดีชีวิตครอบครัวก็มีความสุขขึ้น การงานการเงินมั่นคงขึ้นนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริง โอเค วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แม่หมอขอ move on ไปกองใหม่นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีชมพูมาดูกันว่า แหวนสีชมพู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ว้าว คุณกำลังจะมีรักใหม่นะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่เป็น คุณถูกจะถูกใจถูกชะตา หรือคนรักเก่าย้อนกลับมาหาคุณ เหมือนวันเวลาถูกนำพาโดยโดย โดยพรหมลิขิตให้มาเจอกัน เหมือนสิ่งที่คุณแบกรับอะไรที่มันเหนื่อยมันหนักหรือมันไม่มีความมั่นคงที่ผ่านมา เวลาได้ได้ถูกกำหนด ทีนี้คุณถูกกำหนดไว้แล้ว เหมือนคุณต้องตัดสินใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คุณกำลังจะได้จะมีเกณฑ์การตัดสินใจในชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของคนรักที่คุณต้องเลือก ระหว่างว่าคนรักเก่ากับคนรักใหม่หรือคนรักที่มีอยู่แล้วกับคนรักที่จะเข้ามา ทีเนี้ยมันเหมือนว่าตัวคุณน่ะต้องคิดหรือตรึกตรองให้ดีว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมที่จะอยู่กับคุณน่ะไปแบบมีความมั่นคงหรือมีความแบบ คือในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคือคุณน่ะต้องต้องตั้งสติหรือหรือตั้งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองและก็ต้องคิดทบทวนแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เยอะๆแล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆว่าว่าความรักที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยคุณกำลังจะตัดสินใจคือเขาให้คุณเลือกเพียงทางใดทางหนึ่งนะคะโอเคแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีกขอองค์ประกอบหน่อยอีกสิบใบอีกห้าใบ โอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคนใดที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจบางทีคุณไม่ควรที่จะให้โอกาสเขาอีกต่อไปแล้วฉะนั้นคุณควรที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่แล้วก็เรื่องของการพัฒนาฝีมือการทำงานสิ่งใดที่มันจบไปแล้วหรือสิ่งใดที่มันเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นหรือคุณมีเรื่องอะไรที่ฉับพลันกับความสัมพันธ์กับความรักนั่นคือเวลาเหมือนมันเป็นเหมือนระเบิดเวลามันเป็นเหมือนเขาเรียกไม่ใช่ระเบิดเวลาขอโทษทีค่ะมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือน เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้คุณรู้แล้วว่าตัวคุณควรตรึกตรองและไตร่ตรองว่าสิ่งไหนที่ควรพยายามสิ่งไหนที่ไม่ควรพยายามถ้าใครทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอยู่บ่อยๆและเกิดเรื่องราวที่แบบว่า ช็อตคุณอยู่บ่อยๆคุณควรที่จะปลดปล่อยเขาไปและตัดสินใจเดินออกมา ด้วยใจคุณแบบว่าเหมือนหนักแน่นอะเหมือนคุณต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจหรือคนคนนี้ ทำผิดกับคุณหรือทำให้คุณเสียใจเขาก็จะย้อนกลับมาหรือกลับมาในชีวิตของคุณอีกฉะนั้นคุณต้องควรคิดให้ดีว่าคุณควรจะให้โอกาสกับเขาอีกไหมนะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอย่างนั้นนะทีนี้ถ้าคุณตัดสินใจถูกหรือการที่อ่า เท่าที่แม่หมอดูมันก็เป็น guideline แล้วแหละว่า เหมือนคุณให้โอกาสคนที่เคยทำให้คุณเสียใจอยู่ซ้ำๆอ่ะ มันก็ไม่เหมาะแล้วอะค่ะเพราะว่าเขาก็จะทำให้คุณเป็นเหมือนเดิมอยู่ดีฉะนั้นถ้าการตัดสินใจครั้งนี้ถ้าคุณจะไม่ให้ให้อภัยเขาอีกหรือคุณจะ move on หรือไปพบเจอกับคนใหม่ความสุขความสำเร็จก็ก็รอคุณอยู่ข้างหน้าเหมือนกันคนรักที่ดีหรือคนที่เหมาะสมกับคุณที่ดีอ่ะก็รอคุณอยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกันฉะนั้นคุณต้องแบบว่า ต้องใช้สติไม่ใช่บางทีการตัดสินใจจะใช้แค่หัวใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้เหตุและผลเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจของชีวิตของคุณด้วย บางครั้งเข้าใจว่าคุณรัก เข้าใจว่าคุณรู้สึกแบบว่า ให้โอกาส แต่บางทีการให้โอกาสกับเขาบ่อยๆกับการที่ให้เขาเข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณบ่อยๆ มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคู่หรือชีวิตของคุณหรือชีวิตความรักของคุณน่ะมันราบเรียบเสมอไป คนที่เคยทำให้เราเสียใจอยู่ซ้ำๆก็จะทำอยู่ซ้ำๆ ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า คือคุณก็เรียนรู้กับเรื่องราวแบบนี้มาพอสมควร ถ้าคุณใจเด็ดพอแล้วตัดจบหรือตัดสินใจอย่างเด็ดเด็ดเดี่ยวอ่ะ คุณก็จะได้พบเจอกับคนรักที่ดี หรือพบเจอกับคนใหม่ หรือพบเจอกับคนที่แบบว่าไม่ใช่คนที่ทำให้คุณเสียใจซ้ำๆอะค่ะ นั่นแหละคือมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็ไตร่ตรอง ก่อนที่จะคิดก่อนที่จะตัดสินใจให้ฟังเสียงทั้งความ จริง หัวใจแล้วก็เหตุและผล เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกับการเลือกทางเดินชีวิตของคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค นี่แหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณกับผู้ที่เลือกกองสีชมพูอ่ะขอดูดวงให้กับคุณนะคะ ว่านับจากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณจะเป็นยังไง นับจากนี้ที่คุณเปิดดูคลิปสองเดือนนะคะ ขอเปิดดวงให้กับผู้ที่เลือกแหวนสีชมพูเนาะว่า นับจากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย โอ้ยอ่ะเห็นไหมมา คุณกำลังจะพบเจอกับความสุขนะคะ ขอให้คุณอดทนรออีกสักนิด แต่ถ้าคุณตัดสินใจตัดตัดสินใจได้เด็ดขาด ตัดสินใจได้ดีพอ ตัดสินใจเลือกทางเดินได้ดี ถึงแม้ว่ามันจะยากหน่อย หรือมันจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณก็จะได้พบเจอกับคู่ที่ดีกับคนที่ดีกับคุณน่ะ อืม แล้วก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณกำลังจะได้รับโอกาส การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางท่านหาสหาสมัครงานกำลังจะได้รับคัดเลือกได้เข้าทำงานนะคะ เหมือนเวลาที่เหมาะสมมาถึงแล้ว หรือผู้ที่มีงานอยู่จะได้รับเลื่อนขั้นหรือได้รับความไว้วางใจให้มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นและการเงินก็จะดีขึ้นนะคะ จะมีคนเข้ามาชอบคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษา พบเจอกับคนที่ถูกใจ พบเจอกับคนที่ใช่ และคุณ แล้วแต่ว่าก่อนที่คุณจะเจอคุณต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก่อนนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนนั้น และก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในเร็วๆวันนี้นะคะ พบเจอกับคนที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณอ่ะ อืม แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นทั้งความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นทั้งงาน ผู้ได้ทำงานหรือผู้กำลังที่จะทำธุรกิจ เหมือนผู้คุณบางท่านมีความคิด มีไอเดียจะเกิดปิ๊งไอเดียแล้วเกิดการกำเนิดสิ่งใหม่ เกิดธุรกิจใหม่ เกิดงานใหม่ หรือท่านที่กำลังมองหางานหรืออยากจะเปลี่ยนงาน ก็จะได้รับโอกาสนั้น โอกาสดีๆเข้ามาถึงคุณแล้ว โอกาสจากสวรรค์ โอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้กระทั่งโอกาสจาก มันเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะแค่คุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดหรือก้าวออกมาจากความแบบว่าที่คุณตัดสินใจแบบให้โอกาสกับคนที่ผิดพลาดซ้ำๆซ้ำๆกับคุณอะแล้วคุณกล้าก้าวคุณกล้าตัดสินใจอะคุณจะพบเจอกับความสุขที่แบบยิ่งใหญ่ เพราะว่าคุณจะหันมาโฟกัสที่ตัวตัวคุณเอง เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวคุณเองน่ะ โอกาสก็มา งานก็ดี โอกาสการได้งานใหม่ โอกาสการการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง โอกาสของการที่คุณจะทำธุรกิจใหม่ หรือโอกาสที่คุณจะพบเจอกับคู่ครองคนใหม่ คนรักคนใหม่ ก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็ววันนี้ ฉะนั้นการที่บางทีการที่คุณก้าวเดินออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความแบบว่า ด้วยความคิดที่แบบว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองอะ คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งนั้น ขอให้คุณอย่ากลัวที่จะก้าว คุณก็จะได้พบเจอกับตรงนั้นนะคะ โอเค ดวงของคุณก็กำลังจะดีนะ แล้วก็จะคือดีอะดวงคุณจะดีอะค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่สองอะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานหรือได้รับความไว้วางใจ หรือที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรแบบว่าเป็นจริงเป็นจัง ฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกในดวงของคุณคือหันมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ อืม แต่สุดท้ายแล้วโอกาสคุณมาถึงณเวลาขณะนี้ขอให้คุณพิสูจน์ตัวเองกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรื่องของอนาคตตัวเองก่อนจะดีกว่า เมื่องานดีงานปังความรักก็มา โอกาสใหม่ก็มาหรือคนหรือท่านท่านใดที่กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ หรือกำลังจะมองหางานมองหาอะไรใหม่ ๆ ก็จะเกิดไอเดียและทำธุรกิจก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ความทำนายนี้เป็นจริงนะคะ